ธรรมะชาวบ้านวันนี้ วิญญาณเมื่อลงมาจุติหรือเกิดแล้วทุกชีวิต ก็ลงมาเผชิญกับความไม่เที่ยง อนิจจังทุกขัง ความไม่แน่นอน ตั้งแต่การเป็นอยู่ไปจนถึงการใช้ชีวิต ในขณะที่ชีวิตเดินไปข้างหน้า บางคนเกิดมายากจน แต่พอโตไปก็สามารถสร้างความร่ำรวยได้ บางคนเคยร่ำรวยแล้วกลับมาจนก็มี นั่นคือสภาวะภายนอก ส่วนสภาวะภายในจิตนั้นก็พบกับความไม่แน่นอน ความพอใจ ความไม่พอใจ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ทุกข์ที่เกิดจากความไม่สมหวังบ้าง และทุกข์ที่จะต้องเกิดแน่นอน คือความทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหาเมตตาที่คุณได้เห็นความไม่เที่ยงอนิจจังของชีวิต พระองค์ทรงหาทางพ้นทุกข์โดยการใช้ปัญญาธรรม คือหลักอริยสัจสี่ อิทธิบาทสี่ ในการแก้ไขปัญหาชีวิต พร้อมหลักธรรมอีกมากมาย เพื่อให้มารับมือกับความไม่เที่ยงอนิจจังในชีวิต ทรงนำหลักสำคัญในการให้ทุกชีวิตพ้นจากวัฏสงสาร พ้นการเวียนว่ายตายเกิดในที่สุด ด้วยการปฏิบัติภาวนา กรรมฐานวิปัสสนา วันนี้ขอให้พากันทำทานถือศีลแล้ว อย่าพลาดการภาวนากันเถิดครับ